สามเทคนิคในการใช้ ACV นะครับในคนอ้วนและในคนที่กลัวว่าตัวเองจะน้ำตาลสูง หรือคนที่น้ำตาลสูงแล้วนะครับ อย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนนะครับ จริงๆแล้ว Apple Cider ในเวลาเราไปอ่านนะโหบางคนเขียนแบบประโยชน์เป็น สิบ อย่างเลย จริงๆ ประโยชน์มันมีเยอะนะครับ แต่ถ้าเราไปดูในงานวิจัยหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ สองสาม อย่างนะครับที่เราสามารถเอาไปใช้ได้แล้วผมจะเล่าวันนี้นะครับ เริ่มต้นก่อนเลยนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า Apple Cider เนี่ยตัวมันจริงๆเนี่ยนะครับมันชื่อ Apple Cider คือฟังปุ๊บจะรู้เลยว่ามันต้องทำมาจาก Apple แน่เลย หลายคนก็บอกว่าอ้าวกิน Apple Cider ไปมันจะไม่มีน้ำตาลเยอะเหรอนะครับนะผมจะเฉลยให้ฟังนะ จริงๆแล้วน้ำตาลที่อยู่ใน Apple นะครับในน้ำ Apple เลยนะ เขาจะใส่ยีสต์เข้าไปอ่ะน้ำตาลบวกยีสต์เกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆมันก็จะกลายเป็นแอลกอฮอล์อ่ะพอกลายเป็นแอลกอฮอล์เสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะใส่แบคทีเรียตัวหนึ่งเข้าไปในฐานที่เข้าใจแล้วกัน เอาแอลกอฮอล์ตัวนี้ใส่แบคทีเรียเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะสร้างสารตัวหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่าอะเซติกนะครับ ถ้าใครอยากจะไป search ต่อนะครับ มันเขียนอย่างนี้ตัว A C E T I C นะครับอะเซติกนะครับ ซึ่งเป็นกรดชนิดหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นตัวที่สำคัญมากเลยในการทำให้เกิดการออกฤทธิ์ต่างๆนะครับ เวลาเราพูดถึง Apple Cider จริงๆ ตัวหลักๆ ทางเคมีที่เราพูดกันในทางการแพทย์ หรือว่าพูดกันในคนที่ชอบศาสตร์เกี่ยวกับ ชะลอวัยลดความอ้วนนะครับ หรือว่าการรักษาโรคโดยไม่ใช้ยาเนี่ยเราจะเน้นกรดตัวนี้ที่ชื่อว่าอะเซติกนะครับ ใครกลัวลืมก็พิมพ์คำว่าอะเซติกก็คือ A C E T I C นะครับอะเซติกครับ เรียนไปเขียนไปนะครับ จะได้รู้สึกว่าโอเคนะครับ ฟังจบไลฟ์นี้แล้ว นอกจากจะได้ความมันและรอยยิ้มจากผมไปแล้วนะ <laughs> ยังได้ความรู้ไปด้วยนะครับอ่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราไปดู Apple Cider ในท้องตลาดจะมีอยู่ สาม ประเภทหลักๆ เอาแบบง่ายๆแล้วกันนะ หนึ่ง Apple Cider ที่เป็นน้ำขุ่นๆ สอง Apple Cider ที่เป็นน้ำใสๆ สาม Apple Cider ที่เป็นเม็ด อันนี้ผมรวบรวมมานะครับ มีทีมงานผมรวบรวมมาให้นะครับ ก็มีคนจะถามอยู่ สาม ประเภทเนี่ย Apple Cider น้ำขุ่น น้ำใส แล้วก็เป็นแบบเม็ดๆ มันต่างกันยังไง ผมยกตัวอย่างแบบนี้ก่อน Apple Cider ที่เป็นน้ำขุ่นๆนะครับ คือ Apple Cider ที่ยังไม่ได้กรองเอาโปรตีนออก ยังไม่ได้กรองเอาเอนไซม์ออก ยังไม่ได้กรองเอาแบคทีเรียตัวดีใน Apple Cider ออก ดังนั้น ถ้าใครอยากได้โปรตีนที่อาจจะเอาไปช่วยอะไรหลายอย่างได้นะครับ เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอะไร อยากได้เอนไซม์ที่ช่วยเกี่ยวกับการย่อยหรือว่าอะไรต่างๆนะ แล้วก็อยากได้แบคทีเรียตัวดีที่ช่วยปรับสมดุลลำไส้ แนะนำให้กินแบบที่เป็น Apple Cider ที่เป็นน้ำขุ่นๆ มีตะกอนอยู่ข้างล่างอ่ะแต่ถ้าใครไปเจอน้ำแบบใสจ้องเลยนะใสสนิทนะไม่เพื่อนๆจะเข้าใจคำว่าจ้องไหมคือผมเป็นคนกำแพงเพชรนะ คือเขาจะใช้คำว่าเวลาใสมันใสมากๆเนี่ยใสจ้องเลยนะครับ คือถ้าใสแบบนี้มันจะเอาโปรตีนออก เอาเอนไซม์ออก แล้วเอาแบคทีเรียตัวดีออกนะครับ ดังนั้นถ้าถามผมนะ ผมจะชอบกินประเภทแรกก็คือเป็น Apple Cider ที่ยังไม่ได้นะครับ กรองเอาไอ้ตัวตะกอนออกนะผมชอบแบบนี้ส่วน Apple Cider ที่เป็นแบบเม็ดเนี่ยต้องไปดูก่อนนะเพราะอย่างนี้ครับเวลาที่เราไปดู Apple Cider ที่เป็นแบบเม็ดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาอะเอา Apple Cider ที่เป็นชนิดที่หนึ่งเนี่ยมากลายเป็นแบบเม็ดหรือเอา Apple Cider ชนิดที่สองมาเป็นแบบเม็ดดังนั้นต้องถามคนผลิตอะหรือว่าลองสังเกตดูซิว่า เขาทำจากอะไรเขาเขียนไหมถ้าเขาไม่เขียนเนี่ยผมว่าบอกยากนะว่า Apple Cider แบบเม็ดเนี่ยทำจากแบบไหนนะครับอ่ะเรากลับมาเข้าสู่นะครับสามเทคนิคนะครับว่าเราจะเอา Apple Cider ไปใช้ยังไงนะครับจริงๆความรู้ท่วมหัวนะครับเอาตัวไม่รอดเยอะมากนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะเอาความรู้ทั้งหมดวุบมาขยำเหลือแค่สามข้อเท่านั้นเป็นสามเทคนิคนะครับเทคนิคที่หนึ่งคือการเอา Apple Cider มาใช้ในการลดน้ำตาลในเลือดผมใส่ตัวเลขไปเลยนะครับจากการวิจัยพบว่าสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้ สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อย่าเพิ่งตกใจ มันไม่ได้เยอะแบบนั้นนะครับทุกคนนะครับคำว่า สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าบางคนเนี่ย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะ สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไม่ได้หมายความว่าคนที่กินไปเสร็จปุ๊บจะให้ผลเท่ากันไม่เท่ากันนะครับเนื่องจากมนุษย์บนโลกใบนี้ไม่ว่าจะมีกี่พันล้านคนที่เกิดมาในจักรวาลนี้ก็ตามทุกคนมีพันธุกรรมแตกต่างกันดังนั้นทุกคนตอบสนองต่อ Apple Cider แตกต่างกันดังนั้นในเมื่อแตกต่างกันนะครับผมก็เลยเอาตัวเลขกลมๆหนึ่งตัวแล้วกันที่จำง่ายๆ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ก็คือค่าที่มีคนกินแล้วได้ผลมากสุดอะ สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเขาวัดจากไหนครับเขาวัดน้ำตาลหลังจากที่กินอาหารไปแล้วนะครับโดยการเขาเขากินแบบนี้ครับในงานวิจัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เขาให้คนกิน Apple Cider นะครับไปพร้อมกับมื้ออาหาร หรือก่อนมื้ออาหารเล็กน้อยเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนะครับประมาณ เก้าสิบ นาทีเขาก็เจาะน้ำตาลดูปรากฏว่าเทียบกันระหว่างมื้อที่กินอาหารเท่ากันนะแต่กิน Apple Cider ร่วมด้วยกับไม่กิน Apple Cider เนี่ยเขาพบว่ามื้อที่กิน Apple Cider เนี่ยน้ำตาลหลังมื้ออาหารลดลงประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลายคนบอกว่า Apple Cider มันเสกน้ำตาลหายไปไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแค่อยากจะบอกว่าตัว Apple Cider เนี่ยมันมีฤทธิ์หนึ่งอย่างในการกระตุ้นให้ฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ใช้ควบคุมเบาหวานที่ชื่อว่าอินซูลินเนี่ยมันตอบสนองได้เร็วขึ้นดังนั้นจริงๆแล้วถ้าเราพูดกันตามตรงนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ Apple Cider ก็ได้ถ้าเกิดว่าเราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงถ้าในมื้อนั้นเราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงเราจะสามารถลดน้ำตาลในมื้อนั้นได้อยู่แล้วแต่ถ้าเราเนี่ยกินข้าวแป้งน้ำตาลเท่าเดิมแต่เรากิน Apple Cider ไปด้วยในมื้อนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะย้ายน้ำตาลในเส้นเลือดไปไว้ส่วนต่างๆของร่างกายได้เร็วขึ้นดังนั้นถ้าเราแปลแบบนี้อ้าวคุณหมอแสดงว่า Apple Cider ไม่ได้ทำให้น้ำตาลหายไปถูกต้องดังนั้นการที่เรากินเข้าไปเยอะๆน้ำตาลก็จะไปเกาะอยู่ตามร่างกายนะครับทำให้เกิดการอักเสบทำให้กระตุ้นการเกิดเบาหวานได้อยู่ดีนะครับดังนั้นคำว่า Apple Cider ทำให้ป้องกันเบาหวานอันนี้ผมใช้คำว่าแอดแอดเลยนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแค่มันช่วยทำให้น้ำตาลในเส้นเลือดเนี่ยย้ายไปอยู่ในส่วนต่างๆแล้วเอาไปใช้เป็นพลังงานได้เร็วขึ้น นะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าใครอยากจะลดน้ำตาลจริงๆให้กลับไปลดที่ต้นเหตุคือการลดข้าวแป้งน้ำตาลที่เกินความจำเป็นนะอันนี้สำคัญกว่านะสำคัญกว่าดังนั้นจำได้ไหมสูตรหมอทีมมื้อเช้าอย่างราชามีข้าวไรซ์เบอรี่หรือข้าวกล้อง สองถึงสาม ทัพพีได้แต่พอมื้อเย็นกินโปรตีนกับผักก็คือตัดข้าวแป้งน้ำตาลออกเรื่อยๆจนกระทั่งร่างกายชินดังนั้นเวลาเราทำแบบนี้ยังไงซะจะมีวันหนึ่งแหละที่จะมีหนึ่งมื้อนะครับทุกวันจะมีหนึ่งมื้อที่เราสามารถลดข้าวแป้งน้ำตาลได้แล้วก็จะมีหนึ่งมื้อในตอนเช้าที่เรากินข้าวแป้งน้ำตาลได้อย่างสมดุลให้เข้ากับกิจกรรมดังนั้นใครก็ตามอยากจะลดน้ำตาลที่สาเหตุจริงๆให้ไปลดข้าวแป้งน้ำตาลนะครับส่วน Apple Cider เป็นแค่ตัวเสริมเฉยๆเพราะว่ามันช่วยดึงให้น้ำตาลในเลือดลดลงได้ สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยประมาณข้อที่สองนะครับเทคนิคข้อที่สองที่เราจะเอา Apple Cider ไปใช้ก็คือ ลดความหิวโอ้โหอันนี้จะเหมาะมากเลยนะครับกับใครที่แบบกินแล้วลงพุงง่ายๆกินแล้วไม่อิ่มสักทีกินแล้วรู้สึกว่าหิวบ่อยมากเลยขนาดกินเช้าเอาสิบโมงหิวกินเที่ยงเอาบ่ายสองหิวอีกแล้วนะครับคนแบบนี้ผมจะแนะนำเลยว่าถ้ามีโอกาสนะครับเนื่องจาก Apple Cider เนี่ยไม่ได้เป็นอาหารเสริมอะไรที่แบบมีอันตรายสูงอะไรนะครับลองดูนะครับจะช่วยได้เยอะมากเลยเรากลับไปดูงานวิจัยก่อนนะครับเขาบอกว่ามีงานวิจัยบอกว่าถ้าเรากิน Apple Cider นะครับก่อนมื้ออาหารประมาณหนึ่งชั่วโมงก็คือง่ายๆคือ กิน Apple Cider สมมุตินะครับกินอืม เว้นชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็กินอาหารอ่าฮะงั้นจะได้เห็นภาพง่ายๆนะครับดูด Apple Cider ไปเว้นหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยกินมื้ออาหารนะครับเขาพบว่าจะลดความหิวได้วันหนึ่งประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้า แคลอรี่ คำถามก็คือเยอะไหมเวลาเรากินข้าวจานหนึ่งพูนๆมันก็จะประมาณประมาณนะ ประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย แคลนะครับงั้นเวลาที่เรากิน Apple Cider เข้าไปมันจะทำให้เรากินข้าวน้อยลงประมาณครึ่งจานอ่ะโดยประมาณนะครับวิธีการกินง่ายๆอย่างที่บอกนะครับเราเอา Apple Cider นะครับเริ่มเอาแบบง่ายๆก่อนสักหนึ่งช้อนชาใส่น้ำหนึ่งแก้วดูด ดูดผ่านหลอดนะครับเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นกรดเดี๋ยวมันจะทำให้สารเคลือบฟันกร่อน เสร็จปุ๊บเราก็ดื่มน้ำเปล่าดื่มอะไรเล่นๆทำงานไปครบหนึ่งชั่วโมงเราก็กินมื้ออาหารดูนะครับลองทดลองดูก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากบางคนเนี่ยเป็นโรคกระเพาะเป็นกรดไหลย้อนอาจจะกลัวว่ากรดที่อยู่ใน Apple Cider เนี่ยมันจะระคายเคืองทางเดินอาหารผมก็แนะนำว่าเอาน้ำมาหนึ่งแก้วเลยนะครับแก้วใหญ่แก้วเล็กก็แล้วแต่ใส่ Apple Cider ไปก่อนเลยหนึ่งช้อนชา อ้าวกินเข้าไปหนึ่งช้อนชาวันแรกไม่เป็นไรลองสองช้อนชาสักพักหนึ่งก็เถิบไปครึ่งช้อนโต๊ะอ่านะครับเราจะเริ่มรู้ว่าโอเคฉันเป็นคนที่แบบว่าทางเดินอาหารค่อนข้างอดทนสามารถกิน Apple Cider ได้ครึ่งช้อนโต๊ะถึงหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราดูในวิจัยเอาแบบง่ายๆแล้วกัน ถ้าเราอยากจะกินทั้งสามมื้อความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็คือ เอาน้ำมาหนึ่งแก้วใส่ Apple Cider ครึ่งช้อนโต๊ะ ดื่มก่อน ดื่มก่อนมื้ออาหารหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ทานมื้ออาหารแล้วทำแบบนี้ทั้งมื้อเช้ามื้อกลางวันหรือมื้อเย็นแต่ถ้าใครก็ตามทำ ไอ เอฟ อยู่อาจจะแค่ก่อนมื้อกลางวันกับก่อนมื้อเย็นแค่สองมื้อก็ได้หลายคนบอกว่าต้องทำแบบนี้เป็นนานขนาดไหนกลับไปเทคนิคข้อนี้ก่อนเทคนิคข้อที่สองข้อนี้ก็คือลดความหิวดังนั้นก็หมายความว่าเราตั้งใจจะแค่ลดความหิวในช่วงแรกที่ฉันกำลังแบบโหยควบคุมความหิวไม่ได้เลยทำยังไงดีนะครับในเมื่อเรานะครับยังควบคุมความหิวไม่ได้เรากิน Apple Cider ก่อนมื้ออาหารไปก่อนแล้วเมื่อไหร่ก็ตามเรารู้สึกว่าโอเคฉันเริ่มแบบ strong แล้วฉันแบบสามารถควบคุมความหิวควบคุมจิตใจของฉันได้นะครับแค่นั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆลด Apple Cider แล้วก็หยุดเลยนะครับตอนนี้ผมไม่ได้กิน Apple Cider แล้วนะครับผมกินอยู่ช่วงหนึ่งเพื่อทดลองดูว่าเออมันช่วยทำให้กินอาหารน้อยลงจริงๆเออเราลองกินแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้กรดไหลย้อนของผมที่เคยเป็นตอนสมัยเรียนเนี่ยมันกลับมากำเริบนะดังนั้นทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่หลายคนบอกว่ากิน Apple Cider แล้วเป็นกรดไหลย้อนอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนโดยเฉพาะผมเนี่ยผมลองแล้วของผมมันไม่เกิดแต่เพื่อนๆหลายคนเคยส่งข้อความมาว่ากินเสร็จปุ๊บไปนอนเลยเกิดหรือกินเข้าไปแล้วก็เสร็จปุ๊บดื่มน้ำตามไม่เยอะมันขย้อนขึ้นมาก็เป็นได้นะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับข้อสามคือลดไขมันรอบเอวโอ้โหอันนี้นี่หลายคนอาจจะ สนใจผมนี่อ่านเยอะเลยนะครับโอ้โหงานวิจัยนี้ผมบอกว่าผมเห็นปุ๊บผมกระโดดเข้าไปอะผมอยากรู้เลยสมัยแรกๆนะตอนนั้นผมทำคอร์สที่ชื่อว่า ไอ เอฟ สูตรหมอทีมนะครับถ้าใครสนใจเรียนก็พิมพ์ ซี เอฟ แล้วก็ไปขอราคาพิเศษแล้วกันนะครับผมทำไว้หนึ่งปีแล้วคอร์สนี้ดีมากนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนตอนผมทำ ไอ เอฟ เนี่ยก็มีเพื่อนผมท่านหนึ่งเป็นเทรนเนอร์ที่เก่งมากนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยหมอทีมลองทาน Apple Cider ดิโอช่วงนั้นผมก็เลยไปอ่านดูนะครับแล้วก็ไปเจองานวิจัยอันนึงนะครับคนทำนี่ชื่อออกแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับชื่อโทมุคอนโดหน่อยชื่อเท่ไหมโทมุคอนโดทำงานวิจัยตอนปี สองพันเก้า นะครับเขาให้คนที่ทำการทดลองเนี่ย กิน Apple Cider เข้าไปนะครับแล้วเขาก็วัดหลายๆอย่างวัดตั้งแต่น้ำหนักลดไหมไขมันในร่างกายลดไหมนะครับกล้ามเนื้อเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ดูว่าไขมันที่อยู่ในเลือดเป็นยังไงบ้างไขมันใต้ผิวหนังเป็นยังไงบ้างแล้วประชากรทั้งหมดนะครับที่ทำในการทดลองปี สองพันเก้า เนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นด้วยนะครับโอ้โหน่าสนใจมากว่าเพราะคนญี่ปุ่นก็จะมีลักษณะพันธุกรรมคล้ายๆกับคนไทยอยู่แล้วเนาะอ้าวโหเสร็จปุ๊บพอเราไปดูงานวิจัยเสร็จปุ๊บเออมันใช้ได้ว่ะมันมีบรรทัดหนึ่งเขียนไว้ว่าสามารถลดรอบเอวได้แล้ว เขาเขียนได้ชัดมากเลยเขาบอกว่ากลุ่มที่กินหนึ่งช้อนโต๊ะต่อวันสังเกตนะครับเขาทำแบบนี้เลยกลุ่มแรกนะครับกินหนึ่งช้อนโต๊ะต่อวันลดรอบเอวได้ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรกลุ่มที่สองนะครับกินสองช้อนโต๊ะต่อวันลดได้ ส สองจุดหก เซนติเมตรนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็รับประทานอาหารคุมอาหารเหมือนปกติไม่ได้กินอะไรเพิ่มขึ้นและไม่ได้กินอะไรลดลงนะครับดังนั้นสังเกตไหมครับว่าจริงๆแล้ว Apple Cider มันก็มีประโยชน์ในการลดไขมันแต่อย่าลืมนะครับในการทดลองเนี่ยคือทุกคนก็ออกกำลังกายทุกคนก็คุมอาหารตามปกติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเติม Apple Cider เข้าไปก็เท่านั้นเองดังนั้นใครที่ใช้ Apple Cider สำหรับเทคนิคที่สามก็คือเรากินไปเรื่อยๆจนกว่าถึงจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเราเริ่มรู้สึกว่ากิน Apple Cider มันไม่ได้ผลเราก็หยุดได้นะเพราะอย่างที่บอกครับว่าในงานวิจัยเนี่ยก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ลดได้เซนกว่าๆกับคนกลุ่มที่สองที่ลดรอบเอวได้สองเซนกว่าๆดังนั้นก็ไม่มีใครแบบโหลดไปห้า ห้าเซนสิบเซนแบบนี้สังเกตไหมครับเพราะว่าผลสุดท้ายนะครับการใช้ Apple Cider มันก็เป็นแค่ส่วนเสริมที่น่าสนใจนะครับแต่กลับมาหลักๆนะครับหลักๆของเราก็คือสูตรหมอทีมก็คือมื้อเช้าอย่างราชาหรือมื้อเที่ยงอย่างราชาเน้นนะครับใครกินมื้อเช้าก็มื้อเช้าอย่างราชาใครกินมื้อเที่ยงก็มื้อเที่ยงอย่างราชานะครับแล้วใส่ไข่เข้าไปเลยครับสองฟองสี่ฟองนะครับในมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงก็ตามนะที่เรากินเป็นมื้อแรกเพื่อเรารู้สึกว่าเราอิ่มนานๆเสร็จปุ๊บเราก็มาตบท้ายมื้อเย็นด้วยโปรตีนกับผักเป็นหลักออกกำลังกายเป็นประจำเน้นตอนเช้าเป็นหลักจะได้ตื่นมาแล้วแบบบูสต์อัตราการเผาผลาญพลังงานแบบนี้ที่ผมทำบ่อยๆส่วนใครก็ตามเป็นแฟนๆที่เพิ่งเข้ามาวันแรกโอ้โหเราเพิ่งเคยเจอเจอกันเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเจอกันเลยพิมพ์คำว่าหลอกร่างกายนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยว Facebook จะส่งลิงก์ให้แล้วก็ไปดูซิว่าคอนเซปต์ผมในการลดความอ้วนแบบมีความสุขสนุกสนานเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับสรุปก็คือวันนี้ถ้าใครก็ตามจะกินเพื่อลดน้ำตาลในเลือดนะครับผมแนะนำว่าควรจะต้องไปซื้อเครื่องเจาะน้ำตาลด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางทีอ่ะคุณหมอโรงพยาบาลเนี่ยท่านอุตส่าห์ ปรับระดับน้ำตาลเราให้มันพอดีแล้วกับอาหารที่เรากินดังนั้นน้ำตาลเรากำลังสวยเลยพอเรากิน Apple Cider เข้าไปมันอาจจะทำให้น้ำตาลบางคนต่ำกว่าปกติดังนั้นเราต้องมีเครื่องเจาะน้ำตาลนะครับเจาะน้ำตาลปลายนิ้วประมาณเก้าสิบนาทีหลังมื้ออาหารหรือหลังจากตื่นนอนตอนเช้าเจาะสักทีหนึ่งก็ได้หลังมื้ออาหารเจาะสักทีหนึ่งเราจะได้รู้ว่า Apple Cider ส่งผลกับตัวเราในการลดน้ำตาลมากถึงขั้นน้ำตาลต่ำหรือเปล่าอันนี้สำหรับคนใช้เทคนิคที่หนึ่งนะในการลดน้ำตาลเทคนิคที่สองกับสามคล้ายๆกันก็คือถ้าเราต้องการจะลดความอ้วนหรือลดความหิวอ่ะถ้าลดความหิวนะเริ่มแบบนี้ก่อนเอาน้ำมาหนึ่งแก้วน้ำเปล่านะนะครับใส่เข้าไปเลยสักหนึ่งแก้วเสร็จปุ๊บเอา Apple Cider ใส่เข้าไปสักครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ดูด เว้นระยะห่าง จากมื้ออาหารหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็กินมื้ออาหารมาจะทำให้เราลดความหิวได้แล้วกินอาหารมื้อนั้นลดลงนะครับส่วนคนที่จะลดความอ้วนนะครับไม่อยากกินสามมื้อก็ได้ครับในงานวิจัยเนี่ยเขาแค่ให้กินวันละมื้อเองสำหรับคนที่ต้องการลดรอบเอวก็กินเลยครับมาเลยใส่น้ำหนึ่งแก้ว เอาเลยครับ Apple Cider ใส่เข้าไปเอาแค่หนึ่งช้อนชาก่อน นะครับอ่ากินแล้วโอเคไม่ระคายเคืองท้องไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนสองช้อนชาครึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะสองช้อนโต๊ะแบบนี้นะครับค่อยๆเพิ่มขึ้นไปช้าๆจนกระทั่งเรารู้สึกว่าโอเคร่างกายเราไม่ได้มีผลข้างเคียงและขอบอกไว้ก่อนที่จะเริ่มตอบคำถามคือใครก็ตามที่กิน Apple Cider แล้วกระตุ้นการเกิดโรคกระเพาะกระตุ้นการเกิดกรดไหลย้อนหรือมีอาการอะไรมึนหัวนู่นนี่ก็ให้หยุดนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับเป้าหมายหลักในการลดน้ำตาลคือการลดข้าวแป้งน้ำตาลที่เรากินเกินความจำเป็นเป้าหมายหลักในการลดความอ้วนคือการที่เราต้องมาคุมอาหารลดข้าวแป้งน้ำตาลพร้อมกับออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับดังนั้นหลักการมีแค่นี้ส่วน Apple Cider เป็นตัวเสริมที่น่าสนใจแล้วก็มีงานวิจัยที่น่าสนใจนะครับโอเคนะครับรักทุกคนนะครับอยากให้ความรู้นี้ถึงผู้คนมากขึ้นนะครับก็ถึงแม้ว่า Facebook จะพยายามอาจจะปิดกั้นบ้างนะครับในช่วงนี้นะครับไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆช่วยกันแชร์ความรู้นี้นะครับไปสู่คนรอบข้างมากๆนะครับผมอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับความรู้ของผมเนี่ยจะช่วยทำให้นะครับคนไทยนะครับมีสุขภาพดีขึ้นแล้วก็ทุกคนที่ฟังอยู่นะครับจะได้เอาความรู้ไปปรับใช้นะครับรักทุกคนนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับ